นิทานเรื่องเจ้าหมูปุ๊กลุกกับกล่องวิเศษ
ในหมู่บ้านเล็กๆ กลางทุ่งหญ้าสีเขียว มีลูกหมูน้อยชื่อว่า ปุ๊กลุก อาศัยอยู่กับแม่ ทุกวันปุ๊กลุกจะออกไปวิ่งเล่นกับเพื่อนๆ แต่เขามักเบื่อง่าย และมักอยากได้ของเล่นใหม่ๆเสมอ วันหนึ่ง ขณะที่ปุ๊กลุกกำลังวิ่งเล่นอยู่ในป่า เขาได้พบกับกล่องใบหนึ่ง วางอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ กล่องนั้นดูเก่าแต่เปล่งประกายแสงวิบวับ เมื่อปุ๊กลุกเปิดกล่องออก เสียงนุ่มๆดังขึ้นว่า สวัสดี เราคือกล่องวิเศษ บอกฉันสิว่าเธออยากได้อะไร แล้วฉันจะสร้างมันให้ ปุ๊กลุกตาโตด้วยความตื่นเต้น เขาขอรถแข่งของเล่น และกล่องก็เสกให้ทันที วันต่อมา เขาขอปืนฉีดน้ำยักษ์ แล้ววันถัดไป เขาก็ขอปราสาทลูกโป่งขนาดใหญ่ จนกระทั่งวันหนึ่ง ปุ๊กลุกกลับมาที่กล่องแล้วพูดว่า เราขอของเล่นอีก เอาแบบที่เล่นแล้วไม่เบื่อเลยนะ กล่องวิเศษเงียบไปครู่หนึ่งแล้วตอบว่า ของเล่นแบบนั้น เธอต้องสร้างเองนะปุ๊กลุก ของเล่นที่สนุกที่สุด ก็คือของที่เราเล่นกับเพื่อนๆ และใช้จินตนาการของตัวเองสร้างมันขึ้นมา ปุ๊กลุกงงๆ แต่ก็ลองดู วันนั้นเขาและเจ้ากบน้อยก๊อกก๊อกสร้างฐานลับจากกล่องกระดาษและหมอนเก่าๆ พวกเขาเล่นและเป็นนักสำรวจในป่าเวทมนต์ ต่อสู้กับมังกรกระดาษ และช่วยกันปกป้องขุมทรัพย์ วันนั้นปุ๊กลุกสนุกมากกว่าทุกวัน แม้ไม่มีของเล่นใหม่เลย ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้ ความสนุกไม่ได้มาจากของเล่นราคาแพง แต่มาจากจินตนาการ มิตรภาพ และความคิดสร้างสรรค์ของเราเอง
ฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยนะคะ